ลุ้นต่อดีไหมหรือยังไงดีพูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับครูไก่กนิษฐารอดดำค่ะครูไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะนับยังไงเอาหุ้นก่อนส่วนทองคำใจเย็นๆทองคำใจเย็นๆเดี๋ยวให้ครูช่วยดูให้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำแล้วจะนับยังไงนะคะดูที่ SET Index กันค่ะครู
โอเคค่ะก็ ถ้าเราดูในภาพของตัว SET Index นะคะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าภาพของตัว SET เนี่ย ขึ้นมานะคะก็คือทำในลักษณะของ 1212 แล้วก็ สีเขียวเนี่ยที่เป็นรูปแบบที่เป็น sideway ในภาพของตัว wave 2นะคะกรอบที่ครูตีไว้เป็นกรอบสีส้มเนี่ยเราก็จะเห็นแนวที่เป็นแนวต้านด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ 1,313 นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแนวรับด้านล่างเนี่ยก็คืออยู่ที่ 1,266 นะคะตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะจ่อเบรกด้านบนนะคะซึ่งถ้าเบรกด้านบนขึ้นไปได้เนี่ยเราก็จะไปดู แนวที่เป็นแนว Fibo นะคะแนวต้านถัดไปก็คือแนว Fibo ที่ 78.6 จะอยู่ที่แถวประมาณ 1,400 นะคะอันนี้ก็จะเป็น ถ้าทะลุผ่านแนวต้านขึ้นไปได้ก็คือจะไปทำในส่วนของตัว sub wave ที่เป็น sub wave 3นะคะที่เป็นสีเขียวนะคะของการขึ้นไปในภาพของตัว SET Index นะคะแต่ถ้าไม่ยอมเบรกขึ้นไปแล้วหลุดตรง low เนี่ย <coughs> ที่ 1,266 เราก็จะมองแนวรับที่ 1,250 นะคะก็คือ เป็น EMA 200 Cluster กับแนว Fibo ที่ 23.6 อันนี้ก็ยังเป็น จุดที่เป็นจุดแนวรับเดิมอยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าดูจาก RSI ค่ะครูมันเป็น bearish อะเรามีโอกาสลุ้นไหมลุ้นที่จะแบบว่า ต้องขึ้นไปทำลายในส่วนของ RSI ก่อนแล้วเพื่อที่จะขึ้นเบรกไปสำหรับ 1,313
ต้องคือจริงๆเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบดูนะคะในฝั่งของตัว price ถ้าสมมุติ price เนี่ยเบรกขึ้นไปได้นะคะ โดยปกติของตัว RSI เนี่ย <coughs> เราจะดูเป็น RSI เนี่ยดูเป็น3รูปแบบก็คือ RSI เนี่ยถ้ากรณีที่เป็น up trend นะคะ RSI ก็จะขึ้นไปโซน70มีการย่อหรือการพักฐานแค่โซน50แล้วก็ขึ้นไปโซน70อันนี้คือกรณีของ up trend ซึ่งเราเห็นภาพ bearish ก็จริงแต่ถ้าราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้ว RSI ก็จะขึ้นกลับไปโซน 70 เนี่ยเราก็จะบ่งบอกลักษณะของความเป็น up trend แต่กรณีที่ตลาด sideway นะคะ RSI เนี่ยก็จะ ตีบนตีล่างการตีบนตีล่างก็คือ 30 เด้งขึ้นไป 70 แล้วก็ลงมาโซน 30 แล้วขึ้นไป 70 อันนี้กรณีที่เป็น sideway แต่ถ้าภาพที่เป็น downtrend เนี่ย RSI เนี่ยจะลงมาโซนที่เป็นโซน 30 เด้งขึ้นไปโซน 50 แล้วก็จะลงกลับมาโซน 30 อันนี้คือกรณีของ downtrend ซึ่ง ณปัจจุบันเนี้ย ถามว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเราเห็นในภาพของตัว RSI เนี่ยลงมาโซน 50 แล้วกำลังพยายามที่จะเด้งไปโซน 70 ถ้ากรณีที่เป็น up trend เนี่ยเราก็จะเห็นการค้างอยู่โซน 70 การเกิด bearish ชุดเนี้ยมันก็จะโดนล้างไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือถ้าเป็นกรณีที่เป็น up trend ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมรออย่างเดียวนะตอนนี้คือนี่คือภาพที่ครูวาดไปให้ดูแต่สุดท้ายแล้วต้องรอดูว่าตลาดจะเฉลยยังไงนะคะถึงแม้ว่าจะเห็น 1,300 แล้วไม่ต้องรีบนะคะครูยังเหลือตั้ง10กว่าจุดแน่
ใช่ค่ะก็คือจะต้องรอให้เขาเบรกหัว wave หนึ่งให้ได้ก่อนนะคะก็คือแบบยังไม่ต้องรีบต้องรอในฝั่งของตัว price break ให้ได้เราถึงจะ confirm การขึ้นไปในส่วนของการทำภาพของตัว wave 3สีเขียวค่ะ
ค่ะไม่ครบ4เงื่อนไขยังไม่เข้าหน้าเทรดนะคะ
ถูกต้อง
อันนี้คือตัวของ Set Index นะคะดูตัว Set 50 กับ Set 100เนี่ยค่ะครู
ภาพของตัว SET 50 นะคะ SET 50 เนี่ยก็ จะดีกว่าในส่วนของตัว SET Index นะคะเพราะว่าในส่วนของตัว SET 50 เนี่ยใกล้ที่จะจ่อเบรกแล้วนะคะแนวที่เป็นแนวเบรกจะอยู่ที่ 850 นะคะตอนนี้ก็ปิดไปที่ 848 ก็คืออีก 2 จุดก็เป็นการเบรกในส่วนของตัวหัว wave 1ที่เป็นสีเขียวแล้วสำหรับภาพในส่วนของตัว SET 50 ค่ะ
คำถามคือขาดอีก2จุดเปิดตลาดมาสมมุตินะคะเปิดแกลบขึ้นไปเลย10จุด ทำไงคะครู
ถ้าเขาเปิดแก็ปขึ้นไปเลยนะคะในส่วนของตัว10จุดเนี่ย ภาพเนี้ยเราต้องดูว่าเราจะพิจารณาการเทรดนะคะถ้าเราเทรดในส่วนของตัวหุ้นแล้วเราบอกว่าเราจะ พิจารณาการเทรดเป็นลักษณะของ end of day ต้องรอหลัง4โมงเย็นนะคะก็คือรอให้ ช่วงที่แบบหลัง4โมงเย็นเราถึงจะเข้าไปเทรดนะคะสำหรับคนที่ใช้ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart ในการพิจารณาการเทรดค่ะ
10จุดก็นั่งดูนะคะ
ใช่ค่ะ
จนกว่าจะถึงตอนสัก4โมงเย็นเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่ายืนอยู่ไหมถ้ายืนอยู่แต่ว่ายังเป็นระดับที่เบรกสูงกว่าหัวเวฟ1เอา10จุดเหมือนเดิมนะคะเอา10จุดเหมือนเดิมซื้อไหมคะครู
ต้องมาพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของตัว risk reward ratio นะคะว่าที่เขาขึ้นไป 10 จุดแล้วเนี่ยมาคำนวณในเรื่องของตัว risk reward ratio ว่า จากจุดที่เราซื้อนะคะจุดที่เราซื้อไปจนถึงจุดที่ถึงเป้าหมายเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัว stop loss นะคะโดยการใช้ในภาพของตัว long position แบบนี้นะคะแล้วก็เอามาแปะดูว่า ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยเราก็จะขยับจุดที่เป็นจุดซื้อใช่ไหมคะเพื่อที่จะมองการขึ้นไปนะคะแล้วก็ดูในส่วนของตัว stop loss แล้วก็ดูเป้าหมายนะคะสมมุติเราไปมองเป้าหมายที่แนว Fibo 161.8 แล้วมันขึ้นไป10จุด ในส่วนของตัว reward เนี่ยอยู่ที่ 0.6%แต่ว่า risk เนี่ยความเสี่ยง stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ 2%แบบเนี้ย RR จะเป็นค่าติดลบแบบ ถ้าเป็นรูปแบบนี้เราก็จะไม่เทรดนะคะเพราะว่า risk reward ratio ไม่คุ้มค่ะแต่ถ้าเราเห็นว่าเขากระโดดขึ้นไปนะคะกระโดดขึ้นไปแต่ RR ยังคุ้มอยู่อันเนี้ยเราถึงจะเข้าไปเทรดค่ะ
ค่ะ ใครที่เป็นลูกศิษย์ครูหรือว่าเป็น FC ครูจดเอาไว้นะคะ เพราะเวลาที่อยู่นั่งงานจริงๆจะแบบว่าตกลงซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้ออยู่อย่างนี้นะคะ <laughs> เวลาที่จะตัดสินใจนะคะเซ็ตร้อยบ้างค่ะครู
ภาพในส่วนของตัว SET ร้อยนะคะ SET ร้อยก็จะเป็นลักษณะของการทำ1 2 1 2เหมือนกันนะคะโดย กรอบที่เป็น1ที่เป็นสีเขียวนะคะเราก็จะอยู่ที่ 1,830 นะคะถ้าเบรก 1,830 ขึ้นไปได้อันนี้เราถึงจะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave 3นะคะซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยก็ใกล้ที่จะเบรกนะคะเพราะว่าแต่เหลืออีกประมาณ10จุดนะคะก็คืออยู่ที่ 1,820 นะคะก็อีก10จุดถึงจะเป็นแนวเบรกนะคะก็รอให้เขาเบรกก่อนสำหรับในส่วนของตัวเซ็ตร้อยค่ะ
ค่ะ เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมพอดูจาก SET 50 SET ร้อยที่ครูเปิดให้ดูแล้วทำการบ้านนะคะทำหุ้น100ตัวไปเลยก็ได้ เพราะมันจะครอบคลุมในหุ้นใน SET 50 SET 50 อยู่แล้วนะคะ มาดูที่ S SET กับ mai บ้าง อันนี้อาจ จะปล่อยได้
ตัว
<laughs>
SET เนี่ยเรา จะเห็นว่าตอนนี้มันทำ wave 2ลงไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ลงมาตรงแนวรับ Fibo ที่ 50% นะคะส่วนแนวรับ Fibo ที่ 61.8 นะคะจะอยู่ที่ 575 นะคะก็อาจจะมีลงมาทำในส่วนของตัว wave 2ต่อที่แนวรับ Fibo 61.8 ก็ได้ค่ะ
อ่ะ งั้นใน SET ผ่านไปก่อน mai ล่ะคะครู
MAI ก็เหมือนกันนะคะ MAI เนี่ยจะลงหนักกว่าในส่วนของตัว SET นะคะ ตอนนี้ต่ำกว่าแนว Fibo ที่ 61.8 แล้ว แนว Fibo ที่ 78.6 จะอยู่ที่ 228 นะคะ เราก็อาจจะต้อง ดู อีกทีหนึ่งสำหรับภาพของตัว MAI ค่ะ
ค่ะ หุ้นเล็ก หุ้นกลางหุ้นเล็ก เว้นไว้ก่อน ตอนนี้มาตะลุยทำการบ้านในหุ้นเซ็ตร้อยก่อนนะคะคุณผู้ชม ตัวไหนที่ สนใจคุณผู้ชมก็เข้าไว้ใน watch list แล้วก็ใส่ 4 เงื่อนไขที่เรียนกับครูไป ใครที่จำไม่ได้ไงเดี๋ยวไปดูของครูย้อนหลังนะคะ ครูพูดทุกสัปดาห์นะว่า 4 เงื่อนไขเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ครบ 4 ไม่เข้าหน้าเทรด ถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
หน้าเทรดของครูนะคะ มาที่คุณผู้ชมบอกว่า <laughs> ครูคะ ทองเป็นยังไงคะครู <laughs> ดูสิ มาใครที่เทรดทองว่านะคะ
สำหรับคนที่ดูในภาพของตัวทองคำนะคะ ใครที่ถือในลักษณะของการ run trend
อืม
ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ daily chart เนี่ยเราก็จะต้องรอให้Dead Cross นะคะของตัว
อืม
EMA 5 ตัด 13 นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ถามว่ามัน Dead Cross ไปหรือยังนะคะ เราก็จะเห็นว่ายังไม่ Dead Cross ใน time frame ที่เป็น
อืม
time frame daily chart นะคะ แต่ใกล้ที่จะเกิดลักษณะของการ Dead Cross แล้วสำหรับภาพใน time frame day นะคะ ส่วนคนที่เทรดนะคะ คนที่เทรดใน time frame ที่เป็น time frame เล็กลงนะคะ หรือลักษณะของการ trading นะคะ ทุกคนอาจจะมีความ กลัวว่าเฮ้ยเขาลงมาเยอะมากวันนั้นแบบ 300 เหรียญเลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ ในจังหวะของการเทรดนะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ถามว่าตอนนี้มีจังหวะในการเข้าเทรดสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีจังหวะในการเข้าเทรดนะคะ เพราะว่า ชุดของการเด้งชุดนี้ <coughs> จบไปแล้วนะคะ ครูมองเป็นลักษณะของการเด้งขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave B เพื่อที่จะลงไปทำในส่วนของ sub wave ที่เป็น sub wave C นะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพของตัวทองคำฝั่งที่เป็นลักษณะของการ trading จะต้องรอนะคะ รออะไรก็คือรอในลักษณะของการ short แล้วจะรอ short เมื่อไหร่นะคะ ก็คือจะรอ short ในเงื่อนไขนะคะ ก็คือจะต้องหลุดในส่วนของตัว wave A นะคะ ใน time frame 1 ชั่วโมงถึงจะรอ short ได้นะคะ โดย ตัวเลขนะคะจะอยู่ที่ 4,014 นะคะ หลุด 4,014 ใน time frame 1 ชั่วโมง อันนี้คือจังหวะในการ short ในภาพของ time frame 1 ชั่วโมง แต่ถ้าคนที่เทรด time frame ที่เล็กกว่านั้นนะคะ ก็คือ time frame 15 นาทีเนี่ย ก็จะต้อง เราจะเห็นชุดนี้เกิด bearish แล้วก็ทำ A เด้ง B นะคะ แล้วก็หลุดตรงแถวประมาณนะคะ ประมาณ 4,108 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะในการ short time frame ที่เป็น time frame 15 นาทีค่ะ สำหรับภาพของตัวทองคำนะคะ ขึ้นอยู่กับ เราเทรดใน time frame ไหนนะคะ เพราะถ้าเราเทรด เดี๋ยวครูไล่ wave อีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะจอยครูกลัวว่าเดี๋ยวเราจะงงนะคะ
ได้เลยค่ะครู ได้เลยค่ะ
ถ้าเราเทรดหรือว่าเราดูใน time frame ใหญ่นะคะ คือ time frame month เนี่ย ภาพ time frame month ในสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
มันจะเป็น wave 3นะคะ แล้วก็เป็น wave 3ใหญ่ แล้วก็ส่วน time frame week นะคะ ก็คือที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสี
เดี๋ยวนะคะครูใน time frame มันที่มันเป็น
เขียว
wave 3ใหญ่เพราะว่า RSI มันขึ้นไปทำ
RSI
high
สูงสุดค่ะ RSI สูงสุดใน
เออ
Time Frame Month เราก็จะมองเป็นลักษณะของตัว wave 3ใหญ่นะคะ
อืม
ส่วน Time Frame Week นะคะ ในภาพ Time Frame Week เนี่ยที่เป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะเห็นว่าการขึ้นชุดนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็น1 2 3 4 5 นะคะ ก็คือเป็นขาที่เป็นขา 5 ของ 3 ใน Time Frame Month นะคะ
ค่ะ
และ Time Frame Day นะคะ ที่เป็นสีเขียวเข้มเนี่ย 4 ขึ้น 5 ของสีเขียว เราก็จะเห็นว่า Day เนี่ยเป็นสีเขียวเข้ม เราก็จะมี 1 2 3 4 5 นะคะ ก็คือเป็น sub wave 5 ใน Time Frame Day ด้วยนะคะ พอจบในส่วนของตัว wave 5 ถัดมาเราก็จะมองเป็นการลงไปทำ ภาพของตัว wave ที่เป็น wave A นะคะ A B C เพื่อที่จะรวบขานะคะ ในการทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave ย่อยเนี่ยก็คือจะเป็น wave 4 อาจจะเป็น wave 4 ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Month พอเป็นอย่างนั้น เราดูว่าด้วยเรื่องของเทรนด์เนี่ยภาพหลักเรายังมองเป็นเทรนขาขึ้น แต่ภาพย่อยๆนะคะ ในระดับ Time Frame ที่เป็น Time Frame Day แล้วก็ต่ำกว่า Day เนี่ยเริ่มที่จะมีมุมมองฝั่งที่เป็นฝั่งขาลงนะคะ แต่ภาพในระดับ Week กับ Month ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ พอเป็นอย่างนั้นคนที่เทรดใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart ที่ครูบอกว่าถ้าเราถือ run trend กันมาใน Time Frame Day เราจะต้องรอ
อืม
Trailing Stop ด้วย 5 ตัด 13 นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือประเด็นที่ 1 คนถือ run trend นะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 คือคนที่ เทรดในลักษณะของ Swing Trade ด้วย Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้คนที่เทรดด้วย Time Frame 1 ชั่วโมงที่เราดูกันมาตลอดก็คือ มีการจบ cycle แล้วก็ ซื้อหรือขายจบ cycle RSI ขึ้นไปโซน 70 เราจะเปิด short หรือเปล่านะคะ คนที่เทรดใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีจังหวะของการ short แล้วก็ปล่อยฝั่ง short ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ เหลือในลักษณะของการรอเพื่อที่จะเปิดสถานะ short เพราะ Time Frame ที่เป็นต่ำกว่า Time Frame Day เนี่ยเริ่มจะดูไม่ดี เราก็มองเป็นลักษณะของการย่อหรือการพักฐานแบบลึกๆอีกหนึ่งครั้งนะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็เลยพิจารณาฝั่งที่เป็นฝั่ง short แล้วจะต้องเข้าเงื่อนไขนะคะ โดยเงื่อนไขที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องครบทั้ง 4 เงื่อนไขในฝั่ง short ก็คือ RSI ขึ้นไปโซน 70 เกิด bearish div ทำ A เด้ง B แล้วก็หลุด A ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเรานับเป็นการขึ้นไปทำ wave B นะคะ แต่พอเราไปดู Time Frame 15 นาทีเนี่ยเราจะเห็นเงื่อนไขของเขาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็คือ RSI เนี่ยขึ้นไปโซน 70 เกิด bearish div นะคะทำ A เด้ง B ในชุดของ time frame ที่เป็น time frame 15 นาทีนะคะ ถ้าหลุดในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave A อันเนี้ยเราถึงจะเปิดสถานะในฝั่งของการ short ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่หลุดในส่วนของตัว sub wave A ใน time frame 15 นาทีก็ยัง short ไม่ได้ ส่วนคนที่เทรด time frame 1 ชั่วโมง การหลุด A ของ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ตำแหน่งที่ 4,014 ถ้าหลุด 4,014 อันเนี้ยก็คือ short ใน time frame 1 ชั่วโมง อันนี้คุณจอยพอเข้าใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะแต่ต้องย้ำคุณผู้ชมว่าเทรด time frame ไหนก็ดู time frame นั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดใครบอกว่าเอา run มาใน time frame day ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าแต่ว่ายิ่ง time frame เล็ก คุณผู้ชมก็ยิ่งต้องกำหนดเป็นกลยุทธ์สำหรับการเทรดสั้นๆตามวิธีการที่ครูไล่ให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่ time frame week ไอ้ time frame month แล้วก็ไล่มาเป็น week แล้วก็มาเป็น day แล้วก็ค่อยย่อย time frame มานะคะ อันนี้สำหรับใครที่เทรดในส่วนของทองคำนะคะ ใครที่ฟังแล้วยังครูไล่ช้าๆ แต่ว่าถ้าเกิดฟังแล้วไม่เข้าใจยังไงคุณผู้ชมดูซ้ำๆนะ หรือคุณผู้ชมจะเขียนมาถามใต้โพสต์นี้ก็ได้เดี๋ยวถามครูให้คุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณครูมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ